พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชัยโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยู ได้นำให้พวกเรา รู้เห็น ตัวตนที่แท้จริงของเรา คือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เราอดทน มีทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่เกิดจากการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นปกติอยู่ตลอด ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ในการรักษารวบรวมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำหน้าที่งานอาชีพเป็นกัลยาณมิตร เป็นต้นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้กับตัวของเราเอง ให้กับซึ่งกันและกัน เพื่อ ให้สามารถ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ รวบรวมสมบัติ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เป็นปกติตลอดเวลา ทำให้ ไม่ถูกหลอกลวง จากกิเลส ที่หลอกลวงบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ให้คนสัตว์สิ่งของ ถูกยึดธาตุยึดธรรม ไปเป็นของกิเลส ในจักรวาลมนุษย์ตัวอย่างคนสัตว์สิ่งของบางส่วน ต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์ จากอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ โดยไม่รู้ว่า กำลังพลังงาน ที่สามารถ ทำให้หลุดจาก วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ คือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงไม่ได้รักษารวบรวมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสหลอกลวง ให้เป็นทาสรับใช้กิเลส ให้ร่างกาย รวบรวมรักษากิเลสไว้ในตัว หลอกลวงว่าสามารถทำให้ดำเนินชีวิต อย่างสุขสบายได้ ในจักรวาลมนุษย์ การหลอกลวงต้มตุ๋นจากกิเลส ในคนสัตว์สิ่งของบางส่วน เกิดขึ้นต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้เกิดเป็น โครงสร้างกทมขอ ที่เป็นการเกิดของคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ การบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับให้เป็นอภิสังขารเป็นภัยพิบัติ เป็น วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นการขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ โดยกิเลส หลอกลวงให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานยึดมั่นถือมั่น ในกิเลส ให้ไหลเวียนถ่ายทอดกิเลส ให้กับตัวเองให้กับซึ่งกันและกัน บังคับให้เกิดแก่เจ็บตายบังคับให้เป็นอภิสังขารเป็นภัยพิบัติ ให้กระทบกระทั่งเบียดเบียนตัวเองซึ่งกันและกัน ของคนสัตว์สิ่งของมากขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นคู่กรรมคู่เวรกระทบกระทั่งเบียดเบียนมากขึ้นไปเรื่อยๆโดยหลอกลวงว่าจะทำให้เกิดเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสที่หนาแน่นมากขึ้น ในคนสัตว์สิ่งของ ที่ทำให้เกิดเป็น ภัยพิบัติในดินน้ำไฟลมอากาศในวิญญาณธาตุซึ่งเป็นการควบคุมบังคับจากกิเลสโลภโกรธหลงล้วนๆที่เกิดจากการถูกหลอกลวงให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลสโลภโกรธหลงซึ่งกิเลสหลอกลวงทำให้เป็นคนพาลให้รวมกันอยู่เป็นชุมชนสังคมของคนพาลที่หลอกลวงมีกฎกติกาข้อบังคับเพื่อให้เป็นไปตามการรักษารวบรวมกิเลสให้อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของมากขึ้นไปเรื่อยๆเราจึงสร้างชาวศิวิไลสร้างชุมชนสังคมประเทศชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางให้เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างปกติเพื่อให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเปลี่ยนทำกิเลสให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเป็นปกติซึ่งเป็นไปตามงานหน้าที่อาชีพของการได้อยู่ในจักรวาลมนุษย์โอกาสการได้อยู่ในจักรวาลมนุษย์เป็นสิ่งที่ดีเป็นไปตามงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของเราที่เรารุกเข้าหากิเลสในจักรวาลมนุษย์มีกิเลสอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของมากเราจึงมาเกิดในจักรวาลมนุษย์เพื่อให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใช้ร่างกายของเราเดินทางรุกเข้าหากิเลส เพื่อเปลี่ยนเครื่องจักรพลังงานละเอียดของกิเลส ซึ่งเป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา ความเป็นยังอยู่ของเรา ประคับประคองซึ่งกันไว้ หล่อเลี้ยง ให้รับบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งกันและกันเป็นปกติ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ที่นำให้พวกเราอดทน เปลี่ยนยุคของคนพาล ให้เป็นยุคของกัลยาณมิตร เป็นยุคของชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ได้สมบัติ ที่เกิดจากการเปลี่ยน ธรรมทั้งหมดเปลี่ยนธรรมกิเลส เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆรวมธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสมบัติใหม่ๆเกิดขึ้น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ท่านเกิดในจักรวาลมนุษย์ ได้โอกาส รักษา รวบรวมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้มากได้อย่างรวดเร็ว ได้สมบัติใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น ในการ ดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ในจักรวาลมนุษย์ โดยการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการเปลี่ยน ทำกิเลสให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ชีวิตเป็นยังอยู่ถูกสร้างถูกเลี้ยงรักษาถูกประคับประคองป้องกัน ปลอดภัยไม่ประมาท ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ความปลอดภัยไม่ประมาท เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งกิเลสโลภโกรธหลง ปิดบัง ล่อหลอกไม่ให้รู้ ล่อหลอกหลอกลวง ตั้งผังสำเร็จ เป็นของหลอกลวงจากกิเลส ว่าปลอดภัย ไม่ประมาท สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต เมื่อรับ ทำกิเลส ให้เข้าไปอยู่ในตัว คนสัตว์สิ่งของบางส่วนหลง ถูกหลอกลวงจากกิเลส ยึดมั่นถือมั่น รับให้กิเลสไหลเวียนอยู่ในตัว เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่ได้ยิ้มแย้มไม่ได้แจ่มใส ไม่ได้มีสมบัติที่เป็นของตัวเอง เกิดขึ้น เสียสมบัติเสียความเป็นตัวของตัวเอง ให้กับกิเลส มากขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่รวมกันเป็นสังคมคนพาล หลอกลวงซึ่งกันและกันว่าชีวิตเป็นยังอยู่ ได้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ซึ่งเกิดมาจาก ได้ทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นของหลอกลวง ของกิเลสได้เพิ่มมากขึ้น ทำให้ถูกกิเลสครอบงำหลอกลวงเล่ห์เหลี่ยมจากกิเลส ที่พัฒนาตัว ละเอียดมากขึ้นไปเรื่อยๆ ครูบาอาจารย์ของเรา จึงนำให้พวกเราอดทน สร้างความละเอียดซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ให้รวมกันอยู่ประคับประคองกันไป ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับปรุงทานศีลสมาธิของเรา ให้เป็นปกติบริสุทธิ์สมบูรณ์ มากขึ้นไปเรื่อยๆไม่ให้กิเลส บิดเบือน บังคับไม่ให้มีทานศีลสมาธิ ครูบาอาจารย์ของเรา ให้เราอดทน ในการรักษารวบรวม ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยสังเกตอย่างละเอียดว่าในจักรวาลมนุษย์ มีกิเลสอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของมาก กิเลส เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดที่ไม่ปลอดภัย มีเล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย ที่สามารถเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ไปเป็น ธรรมกิเลส ยึดธาตุ ทั้งละเอียดและหยาบให้ไปเป็นของธรรมกิเลสได้ เราจึงอยู่รวมกันด้วยความไม่ประมาท ปลอดภัย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบอย่างพร้อมเพรียงกันทันทั้งหมด โดยมีศูนย์รวมร่วมกัน ได้รับการสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ อย่างสมบูรณ์ ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เรา อยู่ร่วมกัน ด้วยการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อย่าง สมบูรณ์ในคนสัตว์สิ่งของ ในทุกช่วงของอายุ เป็นอัจฉริยภาพ ที่สามารถ หลุดพ้นจากการล่อลวง การหลอกลวงของกิเลสได้ ประสบสุขสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่สามารถ หาประโยชน์ เปลี่ยนทำ กิเลสซึ่งสร้างผังสำเร็จ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ อยู่รวมกันเพื่อพัฒนาปรับปรุงการดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา ตรวจตราให้มีทานศีลสมาธิที่ปกติอยู่ตลอดเวลา รับกับการพัฒนาปรับปรุง ของกิเลส ที่ทำให้ไม่มีทานศีลสมาธิที่ปกติ การดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา จึงได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของเรา อยู่ตลอดเวลา ช่วงของการได้อยู่ในจักรวาลมนุษย์ เป็นช่วงเวลาที่ไม่มาก เป็นโอกาสให้เราได้รักษารวบรวมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้มากๆ ช่วงเวลา ของการได้ อยู่ใน จักรวาลของเทวดา เป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน เราจึง ขนขวาย ในการ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เราได้โอกาส อยู่ในจักรวาลมนุษย์ ทั้งที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นโอกาส ในการ รักษารวบรวมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยให้ร่างกาย ของเราเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อดทน อยู่รวมกันเป็นชาวศิวิไลเป็นชุมชนสังคมประเทศชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประคับประคองหล่อเลี้ยงตัวเราเองได้ ประคับประคองซึ่งกันและกันหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกันได้ เพื่อรุกเข้าสู่ ทำกิเลสมากขึ้นไปเรื่อยๆรุกเข้าหา ผังสำเร็จเวลาของกิเลส ซึ่งรุกเข้ามาอยู่ในตัว ของเราอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ เราจึง ไม่ลำบาก ขนขวาย เราสามารถรุกเข้าหาธรรมกิเลส ซึ่งมีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว กิเลสรุกเข้ามาอยู่ในตัวของเรา เป็นปกติอยู่แล้ว เราจึงประคับประคองซึ่งกันและกัน ให้ตรวจตราตัวเราเอง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นปกติตลอดเวลา ทำให้การไหลเวียน ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่งละเอียดสุดณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางมายังตัวของเราในจักรวาลมนุษย์ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์เป็นปกติ ทำให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดจากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธาตุ ทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ เกิดเป็นธาตุใหม่ๆขยายร่างกาย คนสัตว์สิ่งของกว้างขวาง รุกเข้าหาธรรมกิเลสได้มากขึ้นไปเรื่อยๆ ทำให้จักรวาลทุกจักรวาลของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรขยายขนาดมากขึ้นไปเรื่อยๆขยายขนาด มากขึ้น ใกล้เคียงขนาดเดิมที่เราเคย มีขนาดใหญ่เท่าๆกับ นิพพานกิเลสนิพพาน ธรรมอัพยากตาธรรมานิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นจากการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของเรา ที่เราได้โอกาสอยู่ในจักรวาลมนุษย์ ได้รักษารวบรวม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่ได้จากกิเลส โลภโกรธหลงที่มีอยู่มาก ที่อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในร่างกายของเรา อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่มีมาก ซึ่งมาจากกิเลส จึงเป็นโอกาสในการพัฒนาปรับปรุงตัวของเรา พัฒนาปรับปรุงคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ให้ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของตัวตนที่แท้จริงสมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆ ให้ได้เป็นตัวของตัวเอง เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ อาจหาญร่าเริงในธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่หลบหนีไม่ขับไล่ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมดซึ่งมาจากธรรมกิเลส เราเรียกรวบรวม วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมด ซึ่งเป็นการตั้งผังสำเร็จเวลาของกิเลส เข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดเวลาเป็นปกติ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการหยุดเป็นตัวสำเร็จ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศีลสมาธิที่ปกติ ที่เป็นการละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ที่เราทั้งหมดได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของเรา ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเราตลอดเวลาเป็นปกติ มีตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ได้สมบัติใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ตลอดเวลาจากธรรมทั้งหมด เป็นเจ้าของสมบัติให้ได้อย่างสมบูรณ์ทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็นเจ้าของสมบัติร่วมกันทั้งหมด อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย รวดเร็ว ครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เราอดทนประคับประคองตัวเองประคับประคองซึ่งกันและกัน ที่เราได้โอกาสในการเกิด ในจักรวาลมนุษย์ ซึ่งเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้ยากมาก ได้รักษารวบรวมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รักษารวบรวมสมบัติใหม่ๆซึ่งเป็นสมบัติที่เราสร้าง ขึ้นด้วยตัวของเราเอง เป็นของเราเอง เป็นของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด เป็นสมบัติร่วมกันทั้งหมด ของพี่น้องของเราทั้งหมด ในการสร้าง